สำหรับใบนี้นะคะก็จะเป็นโดมนะคะ ใบใหญ่นะ ตัวนี้ด้านหน้าเขาจะเป็นลายซีสีกาแฟนะคะ ตัวอะไหล่เขารุ่นนี้จะเป็นอะไหล่ลมควันนะ สีดำนะคะ ตัวหูตัวอะไรนะคะ ด้านหลังซิปอะไรก็จะเป็นลมควันสีดำหมดเลยนะคะ แล้วก็ ด้านในของเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้เป็นช่องโล่งๆนะคะ แล้วก็มีช่องซิปฝั่งนี้ให้1ช่องแค่นั้นนะคะ ใบนี้ไม่มีอะไร ตัวสายของเขา แล้วก็ตัวหูกระเป๋าของเขานะ จะเป็นหนังสีชมพูนะคะ ตัวสายก็จะเป็นสายสีชมพู รุ่นนี้คือสามารถปรับระดับได้นะคะ ตัวสายหนังเขาจะเป็นสีชมพูแบบนี้ นี่สามารถปรับระดับได้นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็มีช่องซิปให้อีก1ช่องนะคะ ตัวนี้เป็นใบใหญ่นะคะ สามารถใส่กระเป๋าสตางค์ยาวได้นะ สบายมากนี่นะคะ กระเป๋าสตางค์ยาว เหลือเฟือนะคะ ใบใหญ่จุของได้เยอะนะคะ แล้วก็ใบนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ ตัวสายกระเป๋าตัวนี้สามารถถอดออกได้นะคะ คือลูกค้าสามารถถือแบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าไม่อยากถือก็สามารถสะพายข้างได้สะพายข้างก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวสายสะพายตรงนี้เขาก็สามารถปรับระดับได้นะ เดี๋ยวนุ่นวัดขนาดของใบนี้ให้นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวนุ่นวัด ความสูงก่อนเนอะ ความสูงของเขาประมาณ7 นิ้วครึ่งนะคะ เกือบเกือบ8 นิ้ว นี่นะคะ เกือบเกือบ8 นิ้วเลยนะ แล้วก็ ความกว้างของ ฐานของเขานะคะ ตรงนี้นะ ประมาณ 12 นิ้วนะคะ โดยประมาณก็การวัดอาจมีคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ ส่วนตัวฐานกระเป๋าประมาณ 4 นิ้วนะคะ ก็ลองดูนะคะเผื่อใครสนใจใบนี้นะ นี่นะคะสวยนะ